สวัสดีครับผมนายพีระเมศ ตื้อตันสกุลผู้อำนวยการส่วนอุทยานแห่งชาติสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสาม สาขาลำปางวันนี้เราก็ได้มาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะมาดูในเรื่องของการรองรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลนะซึ่งตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อวานวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ ซึ่งเป็นวันส่งท้ายปีเก่าแต่ว่าและวันนี้นะเป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ก็คือวันที่หนึ่งมกราคม สองห้าหกห้า ซึ่งถือว่าอยู่ในช่วงเทศกาลก็คือตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด จนถึงวันที่สามนะซึ่งช่วงนี้ทุกอุทยานนะในสังกัดนะเราก็ต้องมีมาตรการในเรื่องของการรองรับนักท่องเที่ยวนะซึ่งก็ได้ดำเนินการตามมาตรการนะที่ทางกระทรวงทางกรมได้กำหนดนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในมาตรการการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติวิถีใหม่ซึ่งหรือว่า New Normal นะซึ่งต้องมีการปฏิบัตินะเพื่อป้องกันในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า นะก็คือมีการใส่แมสนะการล้างมือนะด้วยแอลกอฮอล์นะการเว้นระยะห่างนะฮะและที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการแสดงในเรื่องของการได้รับวัคซีนให้เรียบร้อยนะก่อนที่เข้ามาในเขตพื้นที่นะแล้วก็นอกนั้นก็เป็นมาตรการโดยทั่วๆไปที่เรามาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนเนี่ยก็ก็ค่อนข้างมีคนเยอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางเจ้าที่เองเราก็มีการจำจำกัดจำนวนแล้วก็มีการ ให้นักท่องเที่ยวได้มีการเขาเรียกว่า ไม่ได้กระจุกตัวมากเกินไปนะก็เท่าที่ประเมินดูเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการรองรับได้อยู่นะครับทั้งนี้ทุกอุทยานฮะเราก็มีการดำเนินการแล้วก็ช่วงนี้เองช่วงระหว่างที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ แล้วก็จนถึงวันนี้นะวันที่หนึ่งมกราคม สองห้าหกห้า เนี่ยก็เป็นช่วงพิเศษนะที่ทางกรมได้มอบของขวัญนะฮะซึ่งเป็นไปตามนโยบายหรือความปรารถนาดีนะจากผู้บริหารระดับสูงนะตั้งแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะท่านวราวุฒิศิลปอาชาแล้วก็ท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านจตุพรบุรุษพัฒน์แล้วก็ท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชท่านก็ได้มอบของขวัญเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนโดยทั่วไปก็คือมีการยกเว้นค่าธรรมเนียมในช่วงสองวันนี้ช่วงนี้ทุกพื้นที่นะฮะแล้วก็จะมีศูนย์ปฏิบัติการและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลแล้วก็มีจุดบริการประชาชนก็คือให้ข้อมูลหรือว่า นักท่องเที่ยวนะอาจจะได้ข้อมูลการท่องเที่ยวคือนอกจากที่แต่ละอุทยานแล้วเนี่ยเราก็จะมีแหล่งเที่ยวที่เชื่อมโยงนะฮะก็คือรวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนหรือว่าเส้นทางท่องเที่ยวที่ใกล้เคียงนะเพื่อจะให้นักท่องเที่ยวไม่ได้กระจุกตัวมากเกินไปมีการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับชุมชน ได้ครอบคลุมได้มากขึ้นนะอันนี้คือเป็นมาตรการที่ทางกรม อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะได้กำหนดแนวทางในในการดำเนินการไว้ทุกมาตรการที่ออกมาเนี่ยก็คือเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็ ออกให้กับประชาชนได้มีความสุขกันนะในช่วงเทศกาลปีใหม่ นะครับก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งประชาชนโดยทั่วไปรวมถึงนักท่องเที่ยวนะที่เข้ามาเที่ยวชมจะได้รับความสะดวกนะฮะแล้วก็มีความปลอดภัย ในเรื่องของพื้นที่นะเพราะว่าตรงนี้เราเน้นในเรื่องของเขาเรียก Safety Zone หรือว่า Safety Health and Administration หรือว่าระบบชาหรือว่าเป็นไปตามมาตรฐานชานะแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ทางแจ้ซ้อนก็ถือว่าเป็นอุทยานหลักนะฮะที่มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะแล้วก็ณณวันนี้นะทางแจ้ซ้อนเจ้าที่ได้รายงานว่าเรามีเราได้รับมาตรฐานชาพลัสเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือว่านอกจากเอาความปลอดภัยโดยทั่วไปแล้วมาตรฐานทั่วไปแล้วก็จะมีเพิ่มในเรื่องของการ ที่เจ้าที่นะได้รับวัคซีนครบ มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเป็นภาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงจะประสบแต่ความโชคดี คิดหวังสิ่งใดขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าที่ที่ปฏิบัติงานในห้วงระยะเวลาเทศกาลปีใหม่นี้นะเพราะว่าเราได้ทำงานกันมาพอสมควรนะก็เป็นกำลังใจให้รักษา สุขภาพกายใจมีกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาที่เข้มแข็งพร้อมที่จะทำงานให้อุทยานนะเพื่อสนองต่อ นโยบายของรัฐแล้วก็เพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็เพื่อความสุขของพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาจงอำนวยอวยพรให้ทุกท่านนะฮะได้ประสบแต่ความโชคดีแล้วก็เดินทางไปไหนใกล้ไกลก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดจากโรคโควิด สิบเก้า มาพบเจอแต่สิ่งดีๆเจอแต่คนดีๆนะเพื่อนร่วมงานที่ดีนะเพื่อที่จะให้การทำงานเราลุล่วงไปด้วยดีนะตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และตลอดไปด้วยครับขอบคุณครับ
ในโอกาสวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ผมก็ขออวยพรให้นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ มีความสุขนะครับ แล้วก็เดินทางท่องเที่ยวได้อย่างปลอดภัยนะครับ ตลอดการท่องเที่ยวครับ อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนครับ